ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผม จะมารีวิว เผ่า ไซบอร์กนะครับ ผมตอนนี้ผมทำถึง ขั้น10แล้วนะคือทำหมดทุกขั้นแล้ว ที่จริงมันจะทำถึงขั้น5ก็ได้อะแต่ว่า พอทำถึงขั้น10มันจะแบบว่ามันจะอยู่นานขึ้นนะครับ เผ่ามันเวลาแปลงร่างอะ Awakening อ่ะมันจะอยู่นานขึ้นใช่ครับ เดี๋ยว ผมต้องแปลงร่างก่อนอ่ะเดี๋ยว ผมขอไปตีมอนสักครู่นะครับ ผมว่าเผ่านี้มันเหมาะกับสายฟาร์มอ่ะ มันฟาร์มดีมากเลยนะเผ่าเนี้ย ใกล้ได้แล้วครับทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ขอโทษนะครับ นี่ครับได้แล้ว V10 นะครับไอขั้น10ดูเหมือนว่ามันจะแปลงร่างไวขึ้นด้วยนะนี่ครับเวลา ขั้น10เวลาเราโจมตีมันจะเห็นไหมมันจะติดสายฟ้า ช็อต รัวๆเลยครับ ไอ้นี้ผมอัพ เฟืองมา ขั้น2อ่ะ เนี่ยเวลาเราตีปุ๊บ มันจะมีลูกกลมๆอะไรน่ะ ของไอ้ในนารูโตะครับคล้ายๆเลยมันจะออกมายิงนะดู เห็นไหมเห็นไหม มันจะช็อตรัวๆ PVP ดีมากเลยนะมันแบบว่าตัดฮาคิได้ดีมาก ตัดฮาคิได้ดีสุดๆเลยอะ แล้วแม่ง ฟาร์มดีมากเลยนะเดี๋ยวผมฟาร์มให้ดู เดี๋ยวผมจะรวมมอนมาตรงกลางแล้วก็ใช้ skill V ของ ผลหิมะนะครับ ดูนะครับดู ดูครับดูมันยิงดิดูที่มันยิง ดูสิครับ ดูสิ โคตรโกงอ่ะมันเหมาะกับสายฟาร์มจริงๆนะ เนี่ยดูดิ แล้วก็มันสามารถ กระโดด super jump ได้นะครับเนี่ย spacebar 2ครั้ง นี่คือกระโดด และถ้าเรากด แต่ต้องเปิดฮาคิเท่านั้นนะเพราะผมอัพเป็นขั้นหนึ่งแล้วของ มันจะมีเฟืองให้เลือกอะแดงน้ำเงินอะ ไอ้นั้นรายละเอียดผมค่อยว่ากันนะครับหน้าช่องอื่นนี่จะมีสอนอยู่ เนี่ยครับถ้าเราต้องเปิดฮาคิด้วยนะตอนกระโดดถ้าไม่เปิดเห็นไหมจะไม่ติดอันนี้ถ้าเปิดต้องเปิดฮาคิเลย เห็นไหมครับแล้วถ้าเรากด Q กับ spacebar พร้อมกันมันจะเป็นแบบนี้ครับต้องเปิดฮาคิ เมื่อกี้ผม <laughs> หลุดนะเพื่อนมันเข้ารหัสพอดีอ่ะ ไอ้นี้นะเมื่อกี้เราพูด นี่แปลงร่างเดี๋ยวผมตีอีกทีนึงนะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงที่ super jump เนาะ super jump ก็คือต้องถ้าอัพถ้า ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันถ้าเราอัพเฟืองที่สีถ้าเราอัพเฟืองสีน้ำเงิน2อันมันจะอาจจะไม่ต้องเปิดฮาคิกระโดดก็ได้นะครับ แต่ว่านี้ผมอัพมาอันนึงอ่ะ มันเลยต้องเปิดฮาคิกระโดดนะครับ spacebar 2ครั้งนะครับ jump นะครับ super jump แล้วก็ Q กับ spacebar นี่นะครับ ถือว่าโกงใช้ได้นะครับแต่ว่า มีมันใช้บนฟ้าไม่ได้นะครับเห็นไหม ดูนะกระโดดมาปุ๊บเห็นไหมจะใช้ก็ไม่ได้แล้ว ต้องใช้บนพื้นเท่านั้นนะครับ นี่ครับ รายละเอียดภาษีผมก็อาจจะไม่ได้รู้ เยอะขนาดนั้นนะครับ เนี่ยตีโดนช็อต นี่ครับ ช็อตแบบนี้เลยประมาณ8วินะครับดูนะ 1 2 3 4 5 6 เฮ้ย6วิประมาณ6วิครับ6 ถึง 7วิครับประมาณนั้น อ๋อ งั้นเป็นว่า ผมขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ บ๊ายบายครับ